คนไทยได้ภูมิใจกันอีกครั้งค่ะ กับน้องนัวเนียกับรอบชุดประจำชาติในการประกวด Miss Asia Pacific มาด้วยชุดที่ชื่อว่า Amazing Thailand มันก็น่าจะ Amazing นะคะ เพราะว่าประเทศไทยเรามีอัตลักษณ์หลายสิ่งที่บ่งบอกถึงความเป็นไทยและมีชื่อเสียงมากๆ ไม่ได้มีอยู่สิ่งเดียวที่ติดอยู่ในธงและขายไปทั้งชาติ และที่รวมอยู่ตรงนี้ไม่ว่าจะเป็นพระราชวังเอ่ยวัดอรุณเอ่ยเรือสุพรรณหงส์เอ่ยน้องหมีเนยน้องหมูเด้งรถตุ๊กตุ๊กไทยแลนด์โอ้อีกมากมาย นี่แค่ใส่แค่บางส่วนเท่านั้นนะคะ ถ้าใส่อาหารไทยเข้าไปด้วยและสถานที่ท่องเที่ยวอื่นๆเข้าไปอีกนี่น่าจะมีคนอกแตกตายไปละหนึ่ง และไม่ได้มีดีแค่ชุดนะคะ สังเกตว่าน้องมีการร่ายรำพร้อมใส่ชุดสไบไทยบ่งบอกความเป็นไทยแบบ100%พร้อมใส่จริตบัลเล่ให้มีความนุ่มนวลและบ่งบอกถึงความสากลของคนไทย และความสมบูรณ์แบบของชุดนี้ทำให้ชุด Amazing Thailand คว้ารางวัลชนะเลิศชุดประจำชาติของ Miss Asia Pacific ในครั้งนี้ไปได้ค่ะ
เนี่ยประเทศไทยนะ เรามีความแข็งแรงในเรื่องของวัฒนธรรมอัตลักษณ์เอกลักษณ์ต่างๆ ที่มองมาตั้งแต่ดาวอังคารก็ยังรู้เลยว่านี่คือประเทศไทย ต่อให้มีใครเอาไปทำซ้ำโลกก็รู้ละค่ะว่านั่นคือการก๊อปปี้